สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ มาอยู่กับอู่สมบุญพัฒนานะครับ อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ อำเภอบรรพตพิสัยนะครับ โอ้โหอันนี้คือเครื่องตัดเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในว่ามีอะไรอีกครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีก ฝั่งโน้นน่าจะเป็น โรงกลึงนะครับโรงกลึง แล้วเนี่ยอันนี้ทำท่อเหรอครับ อันนี้เขาทำท่อใช่ไหม
ตัดได้ทั้งท่อทั้งฉากท่อในกล่องเลย
โอ้นี่ ตัดท่อตัดฉากเหล็กกล่องได้หมด
แล้วบีมก็น่าตัดได้เลย
อ๋อโอ้เหล็กบีมก็ตัดได้
ใช่
โอ้ สุดยอดจริงๆอู่นี้ครับ ทำเองหมดทุกอย่าง <laughs> ดูครับ พับเองหมดนะครับนี่ตู้ก็ทำเองตู้แอร์
ทำเอง
โอ้ นี่ครับตู้แอร์ก็ทำเอง ทำเองหมดทุกอย่างนะครับ อู่สมบุญนี่ครับทำเองหมดทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม เขาจะมีช่างเฉพาะทางเขานะครับ ช่างทำคอช่างทำ โอ้หลายๆอย่างนะครับ ช่างทำซีรอบช่างกลึงเขามีหมดนะครับ โอ้ ทำเองเป็นทุกอย่างแบบนี้โอ้โหเฒ่าแก่ต้องเก่งมากๆครับ เฒ่าแก่ต้องรู้ทุกอย่างนะครับถึงจะสอนลูกน้องได้นะครับ สวัสดีครับพี่ อันนี้ทำอะไร
อ๋อไฮดรอลิกครับ
อ๋อกระบอกไฮดรอลิก โอ้โหแม้แต่กระบอกไฮดรอลิกก็ยังทำเองครับ <laughs> โอ้สุดจัดจริงๆครับอู่นี้ โอ้โหกระบอกไฮดรอลิกยังทำเองครับท่านผู้ชม นี่ธรรมดาที่ไหน โอ้โห โอ้ สุดยอดอู่จริงๆครับ ฝั่งนี้ทำอะไรเมื่อกี้ โอ้ฝั่งนี้ก็เชื่อม เขาเรียกว่าเชื่อมอะไรเนี่ยโอ้ โหจะใส่น็อตนะครับ งานพับนะครับงานพับใส่น็อต มีเครื่องรีด นั่นเครื่องอะไรอ่ะพี่นั่นเครื่องอะไรอ่ะ เครื่องอะไร
CNC เลทครับเครื่องกลึง
โอ้เครื่องกลึง CNC โอ้มีหมดเลยครับ โอ้ไม่ธรรมดา แบ่งหน้าที่กันนะครับแบ่งแผนกกันโอ้โห สุดจัดจริงๆ อันนี้ก็ ประกอบเครื่องนะครับทำสี ประกอบเครื่อง โอ้กระบอกยังทำเองครับกระบอกไฮดรอลิก อันนี้ก็เครื่องพับนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าทำกระบอกไฮดรอลิกด้วย โอ้ จะไม่ซื้อเลยอ่ะพี่
ลงเครื่องแล้วก็เลิกซื้ออะไร ต้องทำอะไร
<laughs> ทำอะไรเองเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดจัดครับโอ้โห เดี๋ยวพาชม หลายๆมุมหลายๆเครื่องครับโอ้เครื่องเยอะมากเลยครับ โอ้ อันนี้ก็บอกทำเองนะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ดูครับ ดูครับเครื่องตัดเลสครับ โอ้ไม่ธรรมดา โอ้โห สุดยอดอู่จริงๆนะครับนี่304แท้นะครับ มีเครื่องกลึงแบบโอ้โหทันสมัยมากนะครับ เครื่อง CNC ดูครับ อลังการงานสร้างครับ โอ้โห แม่ แน่นอนจริงๆครับนี่ ต้องมาดูกับตาตัวเองเลยครับ จริงๆนะตามบางอู่จะมีแต่ซื้อไปประกอบเองนะครับ ซื้อไปประกอบนะครับอันนี้ตัดเองอะไรเองหมดเลยครับ บางอู่ตัวนี้ก็ต้องสั่งนะครับ ต้องสั่ง แต่อู่นี้ไม่สั่งครับทำเองหมดเลยครับ ดูครับเรื่องดัด ดู โอ้โห ดูครับ ดูชิ้นงานเขานะครับ ไม่ธรรมดาครับนี่ เจาะรูใส่น็อต นี่ครับ ผม ว่าแม้กระทั่งสติกเกอร์ก็น่าจะตัดเองนะเดี๋ยวผมลองถามดูนะครับ เดี๋ยวผมลองถามดูนะครับท่านผู้ชม ช่าง
ครับ
สติ๊กเกอร์ก็ตัดเอง
ใช่พี่แต่เครื่องจะอยู่อู่ใหม่
โอ้โห โอ้ไปอยู่อู่ใหม่
ห่างกันประมาณ6 กิโล
ห่างกัน6 กิโลอยู่ตรงไหนอะ
ใช่ครับ
บ้านอะไรอะ
ออกไปก่อนถึงปั๊มพีทีอะพี่
ก่อนถึงปั๊มพีที
ตรงยูเทิร์นเนี่ยพี่
โอ้โหแม้กระทั่งสติ๊กเกอร์นะครับ ก็ตัดเองนะครับ โอ้มีอยู่อู่เดียวนะครับทำเองหมดเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห เฮียน่าจะเก่งมากๆนะครับ <laughs> ถ้าไม่เก่งไม่ทำเองทั้งคันหรอกครับ ไม่ต้องไปซื้อเขามานะครับ ไม่ต้องซื้อเขามานะทำเองทั้งคันเลย ดูครับงานเชื่อม โอ้โหแสบตาครับท่านผู้ชม แบ่งหน้าที่กันนะครับโอ้โห พัดลมก็โอ้โหพัดลมตัวใหญ่หลายตัวเลย อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับคอ ปากคอเลดครับใกล้เสร็จแล้ว เห็นเฮียบอกว่าเหลืออีก 3-4 คันนะครับ กำลังขึ้นอยู่นะ เอ๊ะช่วงล่างอยู่ตรงไหนเนาะ เฮ้ ช่วงล่างอ่ะ ช่วงล่างอ่ะ ช่วงล่างฝั่งไหนฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างครับ อยู่ฝั่งนี้ครับช่วงล่าง ฝั่งนี้ก็ ลูกดาวครับลูกตีเอ้ยลูกดาว ลูกดาวสี่รอบ ปั๊มใหม่ครับ ช่วงล่างจะเป็นฝั่งนี้นะครับ โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆ ช่วงล่างจะเป็นฝั่งนี้แล้วขึ้นไว้แล้วลูกหนึ่งครับ ขึ้นไว้แล้วคันหนึ่ง โอ้แม้กระทั่งสติกเกอร์ยังตัดเองนะครับ ไม่ธรรมดาครับอู่นี้ นี่ครับเตรียมแล้วช่วงล่าง เตรียมขึ้นใหม่แล้ว ปากคอตัวนี้ก็บิ้วนะครับตัวนั้นใหม่นะครับตัวนั้นใหม่ รอประกอบนะครับรอประกอบแล้ว ของแท้จริงๆครับ โอ้ของแท้จริงๆเนาะ ประกอบเองหมดเลยทุกอย่าง แม้กระทั่งสติ๊กเกอร์ <laughs> โอ้ครบวงจรเลย โอ้โหลูกน้องเยอะด้วยครับ น่าจะ20 กว่าชีวิตนะครับ โอ้ เดี๋ยว อยู่นานไม่ได้แล้วนะครับวีระ ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมืด คันนี้ส่งวันไหนครับป๋า ส่งวันนี้บ่
ครับ
คันนี้
นี่แหละนี่ถามหัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าคันนี้ส่งวันไหนครับ
พรุ่งนี้ โอ้พรุ่งนี้ โอ้โห บิวใหม่ครับใช้จนลืม <laughs> ดูครับหัวหน้าช่างมีแต่วัยรุ่นเลยครับ <laughs> ช่างมีแต่โอ้โหหนุ่มๆเลยครับ หัวหน้า สติ๊กเกอร์ก็รอแปะแล้วนะครับนี่ รอมาแปะแล้วอันนี้ก็โบคู่นะครับมาแปลงเป็นโบคู่ มาน่าจะโบเดียวนะครับ ใกล้แล้วครับ ตรงไหนไม่ดีนะครับแก้ไขให้ใหม่หมดเลย ดูครับ แก้ไขให้ใหม่หมดเลยนี่กล้องก็มีครับ โอ้โหสุดจัดครับ ฮะเดี๋ยวพอหอมปากหอมคอนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้มาไกลนะครับ คลิปนี้มาไกลถึงนครสวรรค์เลยนะครับ <laughs> มาถึงอู่เลยครับเดินทางมาถึงอู่เลยครับ สมบุญพัฒนานะครับ อ่ะเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม